ต่อต่อครับ เอียนเอียนเอียนจับเอียน โอ้ของแท้วะซ้อนแน่แสงซ้อนแน่ เอียนไงครับตัวที่สองโคละอัน <laughs> โอ้ย อ้าวเชียร์ตัวใหญ่อีกเชียร์ตัวใหญ่อีกโอ้ของแท้ครับ เนี่ยครับ ความมวนของการอยู่บ่อเป็นยังไงล่ะครับ มวนอย่างเดียวโอ้ยงูตัวนั้นไปใส่วะ โอ้ยอย่างอ้วนพุ่นอ้ายปลาอ้วน
เอาใส่หัวหน้าโก้ใช่ปะ
ปลาใหญ่บ่ จับเอียนครับมานี่ ของแท้ของแท้ครับปลาคอครับได้เรื่อยๆ ที่แรกว่าสิมาซีดเบสบ่ครับ เบสบ่ต้องใช้แล้ว <laughs> ได้ปลาแล้ว สอหาเอียนไงครับ หัวหนีเด้องูบ่อยู่แล้วถอยก่อน
เฮ้ยเนี่ยเอาใส่เนี่ยหัวหน้าเจ็ดปวดแขนแล้ว
เอายังก็ ฝากเพิ่นไว้ฝากเพิ่นไว้ ฝากเพิ่นไว้ก็เสียเมื่อเลยตัวเนาะ <laughs> เด้ถุงเฮาก็มีอยู่ เอ้ยถุงเฮาเด้ ปอผือมันน่ะคือหางเอียนนี่เว้ย ครับวิถีคนอยู่บ่อครับ พี่พี่แสงไม่ใช่พี่โอ้ใหญ่ครับ ประมาณจะขีดประมาณจะขีด ถึงบ่ ขาดอยู่เท่าไหร่ ขาดอยู่เก้าขีด
นักเลย เดี๋ยวกินกว่า
นะครับอาโซ่บ้างนะครับปลาได้หลายบ่ มีแต่ปลาบ่กบบ่ได้บ่ แหม โอ้ยเอาขี้ตมมาใส่โทรศัพท์ จับเอียนครับจับเอียนมานี่ โอ้ยเป็นยังคือต้องโยนขึ้นสูงนำ โอ้ไปคิดสภาพเอาขึ้นล้างดำรถเลยวะ โอ้ยเศร้าเนี่ย เต้าวะ ได้เต้าพร้อม ใส่ละใส่ละเอามาโซ่เนี่ย โอ้ <laughs> เล่นนี่ยังกัน
มันก็เอากระจกลงไว้
ใส่ละเต้าอยู่ใส่ละ อ๋อเต้าหน่อยวะ เอาไปปล่อยไปปล่อย ไปปล่อยลงหมอวะครับ <laughs>
เอาไปปล่อยมา
อ๋อโอ้ยอย่างวะ ป่าบ่
เอาหัวหน้าโก้ใช่ป่ะ
มันน่ากลัวเอียนไปไหวอยู่ เมืองบรรยากาศครับ มาแรกไหนครับแก้มเพียบเลยมาแรกเนี่ย สงสัยสิได้ตักปลากับเอียนไปขายหลายดอกมืออื่นนี่ ติดแม่น้ำดินเนี่ย
เขาไปเห็นแยกกันนี่
แม่นว่านั่น
ปลาตัวนี้ ว้า
พ่อใหญ่เราเลี้ยงวัวแล้วเด้ถุงบางใหญ่แล้วเมื่อเลย
มังกรที่บอก
ตัวบางใหญ่เห็นบ่ครับ โอ้ยเล่นตมเลยปัญญัง ปลาบ่ ปลาบ่ เย็น
เออว่าไหนล่ะไปแย่ก็ว่า
เล่นต้มเป็นว่าเล่นเลยโอ้ย
ใช่บอกเจ้าใส่อันนี้นะสีขาวว่าล่ะ
เละเละครับเละ ในหามันสิมีบ่เหรอ น่าสิมีนะผือใหญ่ งูได้เสียงแถวเจ้านั่น เคลื่อนย่างไปเห็นเนาะไปจับเนาะ โอ้ยเอาเอาขวานตีเอาลูกพี่ โอ้ยเย็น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  แม่นว่าเย็นหรืองูกัน เย็นหรืองู
เรียน โอ้ยดีค่ะ พูดเลยนะ เรียนพ่อ
จับเกียน น่ามันต้องเอาตัวนั้นเนาะเอาผือตัวนั้นมาล่ะ มาแล้วครับสายจวดครับ อย่าไปเบิง สูบน้ำครับสูบน้ำออก บรรยากาศการ ขุดสาใหญ่ครับ ขั้นหน่อยมาหลอกผือออกกันขั้นใหญ่ขึ้นคู่ อ่าเละเป็นเละ เดี๋ยวเย็นใหญ่อีกวังหันตัวหนึ่ง เมืองเพื่อมีปลาคอใหญ่เยอะแถวนี้มานอนหลี เครื่องไม่ยักเล่นละน้ำมัน ฮะ มันขึ้นสิพ่อ สูบน้ำครับสูบน้ำออก เมืองรถน้ำสิลงได้ยังไงเมืองสภาพ เอ้ยลงได้อยู่แล้วขึ้นมาได้นี่
ยังล่ะ
อุ้ยอุ้ย อ่าสตาร์ทสตาร์ท นี่ยัง น้ำเปล่า
สวิงมันตัวใดวะ
ของไผ่นี่อันนี้ของไผ่นี่อยู่นี่นี่
ของเฮา
บ่
แบ่งไว้ว่า
ใส่ยางปลาบ่
แบ่งไว้สิกี้แต่เช้าพุ่นเนี่ย
อ๋อ
แล้วมันสิเอากี้อยู่รุมนี่
จี้แกมเรา
เออ ตัวสู้ตัวใดวะปิก
จังหวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ว่าเป็นตัวนี้บ่วะ
คือ
นี่เนาะ
แม่นคันเร่งอยู่อ่ะ บอตัวรางเอียงสั่นสองอัน ไอเปิดโชคตัวเทิงครับ
นี่เนาะนี่เนาะนี่ดึงมาสิบ่
บ่บ่บ่
ตัวนี้ นี่บ่
อ้าว คันเร่งตัวไหนเออคันเร่งตัวเทิง
เออเร่งมัน
ปิดปิดโชคเลย มันครับ ของไผ่นี่ครับเครื่องสูบน้ำไผ่นี่
อ่ะ
เครื่องสูบน้ำเท่าแก่บ่
เออ
เขาว่าได้แบบหลายมีแต่ถุงเงี้ย เริ่มมากกันแล้วครับเริ่มมาเก็บกันแล้วปลา ไปฮะไปเบิ่งไหมไปเบิ่งไหม เขื่อนมาฟังนี่แล้วคิดว่าเอียนน่าสิอยู่ฟังนี่หลาย ปลาไป
บ่เอาขี้ตัวไปโอบหันไว้มันฟิวมันฟิว
อ๋อ มองมันเที่ยวมา โอ้ยเกือกเบิดขี้ตม เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งครับเล่นตม หวังว่าคือสิบ่มีงูเด้อ ใส่ละได้อีกบ่ ใส่ ตัวเก่าตัวเก่า มีบ่มีบ่ ได้บ่ล่ะไม่ใหญ่ บ่ เปิดน้ำลงไปไหมครับเครื่องกำลังสูบออก ไปแล้วครับ บ่ไหวเละแห้งแล้วขอตัวไปอาบน้ำก่อน เกือกเบิดแล้ว